สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์นะคะ วันนี้เราจะพามาชมรถไถคูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ คันนี้สวยนะคะ สวยมากพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูรอบๆคันเลยนะคะ คันนี้นะคะมีอุปกรณ์มาให้สองชิ้นนะคะ ก็คือตัว ชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ หนึ่งหกสี่ เนาะ แล้วก็ตัวกาดหน้ากันกระแทกตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือดีมากนะคะ เอาไว้กันกันกระแทกนะคะ ตรงชื่อเขาเลยก็คือ ติดแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มความแบบว่าปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ในส่วนของใบมีดสวยงามนะคะ สีสันสวยงามไม่มีตำหนิเลย เงาสวยค่ะ ตัวนี้แข็งแรงนะคะ แข็งแรงทนทาน เราจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ รถไม่เคยตัดท่อนมานะคะ เห็นไหมคะ ก็คือจะเอี่ยมๆแบบนี้เลยไม่เคยตัดท่อนมา เครื่องดีนะคะ เห็นไหมไม่มีน้ำมันเยิ้มเลย แห้งมาก นะคะ จะมีแต่คราบน้ำ นี่ค่ะรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ในส่วนของเกียร์ นี่นะคะจะเป็นเกียร์ shuttle เนาะ แบบนี้นะคะแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง นะคะ ตัวนี้เป็น control นะคะ ใบมีด ผานนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์เต่าเกียร์กระต่ายนะคะ ช้าเร็ว ใส่ตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นตัวใส่ four wheel นะคะ เวลาทำงานก็ใส่ เวลาวิ่งบนถนนวิ่งปกติไม่ต้องใส่นะคะ ปลดออกเนาะ ตัวนี้นะคะ พันห้าร้อยชั่วโมงค่ะ ในส่วนของตัว body นะคะ สวยงาม ตัวนี้ค่อนข้างเดิมนะคะ เห็นไหมคะ สายทรงสายสิญจน์ ขี้คงขี้โคลนอะไรเขาก็ยังเก็บไว้ให้ ให้ดูนะคะว่าว่ามันเดิมจริงนะคะ อ่าในตัวในส่วนของ body นะคะ แบบนี้ค่ะเบาะไม่ขาด ไม่มีผุนะคะ ค่อนข้างเงาสวยงาม ในส่วนของโครงหลังคาค่ะ เป็นเสาเหลี่ยมแบบนี้นะคะ หลังคาสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีแตก ไม่มีแตกมีร้าวนะคะ นี่นะคะ ยางดีสี่เส้นค่ะ ยางเดิมนะคะ ยี่ห้อโอตานิ ในส่วนของช่วงท้ายค่ะ สวยงามนะคะ ไม่มีรั่วมีซึมค่ะ ยางดีนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟหลังไฟเลี้ยว ไม่มีแตกร้าวนะคะ อยู่ในสภาพที่ดี นี่นะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ไฟเลี้ยวไฟหลังนะคะ สวยงามค่ะ ไม่มีแตกร้าว ตัวนี้นะคะ เติมน้ำมัน บี เจ็ด ค่ะ ดีเซล บี เจ็ด เลย ท่านใดสนใจนะคะ รถไถมือสองคูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ขนาด สี่สิบ แรง ก็สามารถเข้าไปดูตัวจริงนะคะ ได้ที่ร้านลำละลายแทรกเตอร์ค่ะ อยู่ตำบลลำละลาย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง เก้า ค่ะ รถสวยนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานค่ะ ไม่มีรั่วซึมค่ะตัวนี้